รถ ACROBA ไฟฟ้านะครับ แปลง จากแบตเตอรี่ ที่เป็นกรดตะกั่วนะครับ มาแปลงเป็นแบตลิเธี่ยมนะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนไฟเลี้ยง อ่า สี่สิบแปด นะครับเนี่ยระบบของ ก็ทำมานะครับ ว่าใช้ ก็แต่ตอนนี้คือรถคันนี้ ที่ลูกค้าแจ้งไปคือเสียบแบตพอเปิดสวิตช์ปุ๊บฟิวส์ขาดช็อตนะครับ ก็ เช็คเบื้องต้นก็คือชุดเฟด เฟดช็อตนะครับ เฟดภาคยก ช็อตไป หนึ่งตัวนะครับ ช็อตลงกาวพอเราเปิดสวิตช์ Emergency ปุ๊บหน้าจอ ดับเลยครับช็อตดับหมดเลย ก็เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดกลับไปซ่อมนะครับ แผงบอร์ดแล้วก็ชุดเฟด โอเคครับบันทึกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ